สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมาพบมาพอกันเลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง วันนี้มาพอกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องเนี่ยกับบรรยากาศดีๆครับพี่น้องนะโหแล้วครับโอ้ยยามมื้อเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าครับมื้อนี้ครับผมอากาศสดชื่นครับพี่น้องคุณพืชผักสวนครัวอะไรพี่น้องข้างหลังก็โอ้ย ต้นไม้ต้นไรงามเขียวขจีเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มหน้ามลสิเฮ็ดของหวานสู่กินครับพี่น้อง สิบวชกล้วยสู่กินนี่ครับผมกล้วยครับผมโอ้ย มาเริ่มกันเลยครับพี่น้องก่อไฟก่อนอันดับแรก มื้อนี้สิเฮ็ดแบบ อ่าเตาถ่านพี่น้องเนาะเตาถ่าน ก่อไฟกับบรรยากาศดีๆให้มันเข้ากับบรรยากาศครับพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บครับผม มันค่อยสิหวานสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถ่านจักหน่อยกันครับพี่น้อง สูตรสูตรแซ่บครับพี่น้อง <laughs> จุดไฟกันพี่น้อง ไฟติดเรียบร้อยพี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปได้เลยครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะ เอากล้วยนำกล้วยไปต้มก่อนครับ ตัดนี่มันออกน้อยครับพี่น้อง แล้วก็ตัดนี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่นะครับผมไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง ต้มน้ำก่อนครับพี่น้อง ต้มกล้วย เพื่อสิให้กล้วยมันบ่ อ่าบ่เละครับพี่น้อง ตั้งหม้อเลย ใส่น้ำลงไป เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง พูดแล้วครับผมโอ้ยเดือดตุ๊บๆเยอะครับพี่น้อง โรยลงไปนะครับ ต้มไว้ประมาณสิบห้านาทีครับพี่น้อง สิบห้านาทีแล้วครับพี่น้องกล้วยสุกแล้วครับพี่น้อง เปลือกมันแตกแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ตักใส่น้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ตักพักไว้ครับพี่น้อง โอ้ยของหวานก็ได้ หนุ่มหน้ามลก็บ่ค่อยถนัดปานใดครับพี่น้องของหวาน แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากก็เลย ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องว่ามัน สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องพู้นล่ะ พู้นล่ะครับผมโอ้ยแช่ไว้ให้มันเย็นนะพี่น้องรอมันเย็น ขั้นตอนต่อไปพี่น้องนำกล้วยมาปอกเปลือกครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ กำลังกินเลย พู้นล่ะพี่น้องกล้วยโอ้ย เหนียวขนาด หั่นจั่งซี้จนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิตัด ขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง ใส่กะทิครับพี่น้อง กะทิลงไปเลยครับ ของแซ่บนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่ากล้วยเฮาหน่อย หลังจากกะทิเริ่มเดือดพี่น้องเฮาก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วครับ ต่อไปน้ำตาลทรายพี่น้อง นี่ครับผมน้ำตาลทราย ประมาณหกช้อนพี่น้องหกช้อนซ่าครับพี่น้องสอง สาม สี่ ห้า หกรับรองหวานแน่นอนครับพี่น้อง ใส่เกลือนะครับนี่ เกลือ ใส่เกลือเพราะว่ามันสิได้ออกเค็มๆนิดหน่อยพี่น้องเนาะเค็ม หวานมันเค็มพี่น้องใส่ลงไปประมาณ ช้อนหน่อยๆครับพี่น้อง คนเลยพี่น้องเคี่ยวจนน้ำตาลละลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันผู้ใดมักหวานก็ เท่ากับเพิ่มน้ำตาลได้ครับพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไฟอ่อนๆพี่น้อง หลังจากเคี่ยวได้ที่แล้วก็ นำกล้วยลงไปเลยครับพี่น้อง พูดแล้วครับผมโอ้ย ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมกินพูดแล้วครับผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดแล้วโอ้ยลองซิมเบิ่งเอาครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมา มาลองซิมเบิ่งนำกันครับว่ามันสิแซ่บบ่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนครับ นี่ครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กล้วย ออกเหนียวๆพี่น้อง บ่เละครับพี่น้อง คันเราต้มก่อนบ่เละ อีกเกียร์คำก่อนครับพี่น้อง เยี่ยมเลยพี่น้องเลย เป็นจั่งใดน้อครับพี่น้องกล้วยบวชชี เฮ็ดอาหารตามสไตล์หนุ่มหน้ามลเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็สามารถนำไปเฮ็ดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หนุ่มหน้ามลขอตัวก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ